สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนชาพิมพ์ใหม่ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง และวิธีจัดการปัญหาความเสี่ยงของบริษัทเอเชียไฟเบอร์จำกัดมหาชนค่ะ บริษัทเอเชียไฟเบอร์จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตและผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ไนลอน ทั้งชนิดเม็ดและเส้นใย เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรม ปั่นด้ายทอผ้าและถักผ้า โดยมีผลิตภัณฑ์และบริการหลักอยู่ ห้า ประเภทด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง เม็ดไนลอน ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเส้นใยสังเคราะห์ในอุตสาหกรรม สิ่งทอและแหอวน สอง เส้นใยสังเคราะห์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรสภาพจากเม็ดไนลอน มีหลายประเภทและขนาดนำไปใช้ในการทอผ้า ใช้ในการผลิตด้ายยืด สาม เส้นด้ายยืด เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากเส้นใยสังเคราะห์ที่ผ่านการตีเกลียวหลอก ให้เส้นใยแต่ละเส้นมีลักษณะฟู และบิดเกลียวใช้ผลิตผ้าถักและถุงเท้า สี่ ผ้าย้อมและตกแต่ง เป็นผ้าที่ทอขึ้นจากเส้นใยสังเคราะห์ และผ่านกระบวนการฟอกย้อมและแต่งสำเร็จ ห้า การบริการย้อมและตกแต่งผ้า เป็นการให้บริการย้อมและตกแต่งผ้าแก่โรงงานอื่นค่ะ ความเสี่ยงในเชิงธุรกิจสามารถจำแนกออกได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ บริษัทผลิตวัสดุสังเคราะห์ไนลอนขีดหก สอง วัตถุดิบ สาม การถูกทุ่มตลาดจากต่างประเทศ เนื่องจากการปรับลดภาษีขาเข้า สี่ ความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาท ห้า ความเสี่ยงเรื่องบุคลากร หก ความเสี่ยงเชิงธุรกิจ และ เจ็ด ความเสี่ยงในโรคระบาดโควิด สิบเก้า และโรคอุบัติใหม่ค่ะ การวิเคราะห์ความเสี่ยงในเชิงธุรกิจ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ บริษัทผลิตวัสดุสังเคราะห์ไนลอนขีดหก มีต้นทุนวัตถุดิบที่แพงกว่าใยสังเคราะห์อื่นๆ จึงมีความเสี่ยงที่จะถูกทดแทนสำหรับการใช้งานบางชนิดค่ะ สอง วัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบถือเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของใยสังเคราะห์ ความเคลื่อนไหวของราคาวัตถุดิบตลอดจนจังหวะการสั่งซื้อ ย่อมมีผลอย่างมากต่อผลประกอบการในระยะนี้ ราคาวัตถุดิบคาโปรแลคตัมมีความผันผวนมาก บริษัทจึงต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด สาม การถูกทุ่มตลาดจากต่างประเทศเนื่องจากการปรับลดภาษีขาเข้า จากนโยบายภาครัฐที่เร่งดำเนินการปรับโครงสร้างภาษี และลดอัตราลงตามข้อผูกพัน ทำให้ภาษีขาเข้าของผลิตภัณฑ์ของบริษัททุกชนิด มีอัตราลดต่ำลงเหลือไม่เกินร้อยละห้า นับว่าค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่ง จึงเอื้อให้มีการนำเข้าสินค้าไนลอนจากประเทศที่มีผู้ผลิตใหญ่ๆ ซึ่งมีศักยภาพสูงกว่า และได้เปรียบในเชิงต้นทุนค่ะ สี่ ความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาท จากความผันผวนของเงินบาทอย่างรุนแรงในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลกระทบถึงอุตสาหกรรมหลายชนิด ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมที่มีต้นทุนเป็นเงินบาทในสัดส่วนที่สูงค่ะ ห้า ความเสี่ยงเรื่องบุคลากร บุคลากรของบริษัทในระดับผู้บริหารได้ถึงกำหนดเกษียณอายุหลายคน ทำให้เกิดการสูญเสียประสบการณ์ องค์ความรู้และประสิทธิภาพการทำงาน หก ความเสี่ยงเชิงธุรกิจประกอบด้วยความเสี่ยงต่อข้อบังคับ และกฎหมาย ความเสี่ยงของตัวสินค้าต่อผู้บริโภค ความเสี่ยงในด้านชื่อเสียง ตลอดจนความเสี่ยงอื่นๆค่ะ เจ็ด ความเสี่ยงโรคระบาดโควิด สิบเก้า และโรคอุบัติใหม่ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทต้องมีมาตรการป้องกันผู้ติดเชื้อเข้าสู่สำนักงานหรือโรงงาน ส่วนที่ทำงานมีการรักษาระยะห่างอยู่แล้ว เนื่องจากจำนวนพนักงานน้อยลงกว่าเดิมมากค่ะ มีการจัดการปัญหาความเสี่ยง หนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์ มีการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ รวมทั้งการลงทุนในเครื่องจักรใหม่ที่มีความยืดหยุ่นสูง ทำให้ตอบสนองความต้องการของตลาดได้ดีขึ้น ผลกระทบในปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวจึงลดลงค่ะ สอง ด้านวัตถุดิบ ยึดหลักดำเนินการอย่างไม่ประมาท โดยไม่ซื้อวัตถุดิบด้วยวิธีให้ส่งสินค้าก่อนตกลงราคา แต่จะตกลงราคาที่แน่นอนสำหรับวัตถุดิบที่สั่งซื้อทุกล็อต และยังไม่เสนอราคาขายให้ลูกค้าจนกว่าจะรู้ต้นทุนและจัดหาวัตถุดิบได้เพียงพอค่ะ สาม ด้านการถูกทุ่มตลาดจากต่างประเทศเนื่องจากการปรับลดภาษีขาเข้า บริษัทได้เน้นย้ำเรื่องการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิต และลดการใช้ทรัพยากรลงให้น้อยที่สุด เพื่อแข่งขันได้ในด้านต้นทุน พยายามเสาะหาวัตถุดิบและสินค้าชั้นกลางจากแหล่งต่างๆ ที่สามารถนำเข้ามาผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปได้ ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงเสมอ ด้านความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาท ในช่วงที่มีความผันผวนมากก็จะทำการซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าสำหรับส่วนต่างระหว่างด้านรายรับและรายจ่าย เพื่อรักษาสมดุลในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งเป็นมาตรการที่ได้ผลและมีค่าใช้จ่ายต่ำค่ะ ห้า ด้านความเสี่ยงเรื่องบุคลากร พยายามสร้างบุคลากรรุ่นใหม่มารองรับจากภายใน สำหรับบางหน่วยงานที่บุคลากรรุ่นใหม่ยังไม่สามารถประสานงานต่อได้ ก็ได้ใช้วิธีต่ออายุเกษียณออกไป ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือที่ดีจากพนักงาน ผู้ที่ยังมีสุขภาพดีและพร้อมจะทำงานต่อค่ะ ด้านความเสี่ยงเชิงธุรกิจ บริษัทกำลังศึกษาที่จะมีระบบการประเมินภายใน เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของการลดความเสี่ยงในองค์กรค่ะ การจัดการปัญหาความเสี่ยงด้านความเสี่ยงเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า และโรคอุบัติใหม่ พนักงานบริษัทอยู่ระหว่างทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ทางการจัดให้ นอกจากนี้บริษัทยังมีการตรวจสุขภาพพนักงานทุกปี โดยสถานพยาบาลที่ได้รับการรับรองคุณภาพค่ะ ดิฉันนางสาวธนชาพิมพ์ใหม่ นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี นักศึกษาห้อง สามทับสอง บี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ